สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดพบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมค่ะสำหรับในช่วงเกาะกู้ภัยถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามมาตลอดจะพบนะคะว่าเราได้พาคุณผู้ชมนั้นได้ไปดูการปฏิบัติงานของสมาคมกู้ภัยข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลกซึ่งถือเป็นอาสาสมัครกู้ภัยกลุ่มเล็กๆที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าหลายวันที่เราได้เกาะติดพวกเขานั้นเราได้พบเห็นภารกิจที่หลากหลายค่ะในแง่ของงานจิตอาสาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเหตุโดยที่ไม่เกี่ยงเลยแล้วก็ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยด้วยซึ่งวันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายสำหรับภารกิจของพวกเขาแล้วนะคะติดตามจากคุณชนะชัยแก้วผางเกาะกู้ภัยค่ะ
หลังทีมงานได้ใช้เวลากว่า 4 วันในการเกาะติดภารกิจของอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลกกระทั่งการเกาะติดยาวนานมาถึงตอนเย็นของวันสุดท้ายอุบัติเหตุยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอำเภอเมืองพิษณุโลก
เจ็บไหมครับ โอเคครับได้ครับ
สุปรียาพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลพระพุทธชินราชที่พวกเราได้นำเสนอชีวิตของเธอที่เลือกจะนำเวลาว่างมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยก็ยังคงทำหน้าที่2บทบาทเหมือนเช่นทุกวันที่ทีมงานได้มาเกาะติดคือการร่วมกับเพื่อนอาสาช่วยปฐมพยาบาลและแนะนำข้อปฏิบัติให้กับผู้บาดเจ็บ
นะพี่ดูให้โทษนะคะ ขอดูแผลนิดนึงโทษนะน้องดึงเสื้อขึ้น เดี๋ยวกูให้แม่ไป สลบไหมคะ ไม่สลบรู้ตัวตลอด รถชนหรือว่ารถล้ม น้องเป็นคนขี่หรือคนซ้อนจ๊ะเนี่ย ขี่มอไซค์ชนกับรถเก๋งเหรอ โอเค มีเจ็บที่อื่นไหมน้องหลังจากล้มยืนลงน้ำหนักได้ไหมคะ ได้
เวลาเกิดอุบัติเหตุและมีแผลเกิดขึ้นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากคือการทำแผลเพื่อป้องกันเชื้อโรคซึ่งถือเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บด้วยโดยการทำแผลนั้นจะต้องทำให้ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพแผลเพื่อให้แผลหายเร็วรวมถึงลดความเสี่ยงต่อการเกิดอักเสบติดเชื้อ
พี่เช็ดให้เบื้องต้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลเขาจะต้องล้างอีกทีนึงเนาะ
หลังทำแผลแล้วเสร็จอาสาสมัครกู้ภัยกำลังนำหญิงผู้บาดเจ็บไปส่งยังโรงพยาบาลระหว่างนำส่งสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือการตรวจวัดชีพจร
ข้างนี้หนูเจ็บถอดแขนมาจาก ใจดีไหม มีโรคประจำตัวไหมคะ ไม่มี เมื่อกี้ใส่หมวกกันน็อกอยู่เนาะ ไม่สลบ
ระหว่างนำผู้บาดเจ็บไปส่งยังโรงพยาบาล สุปรียาไม่ได้ทำหน้าที่เพียงเป็นผู้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้น แต่ทุกครั้งที่ช่วยคนเจ็บ เธอจะใช้ความรู้ของเธอ แนะนำและให้ความรู้กับคนเจ็บด้วย เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการช่วยเหลือ
มันจะเจ็บกว่าเมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟอกแผลไม่สะอาด มีเศษหินเศษดินอยู่แผลจะอักเสบ ไปโรงพยาบาลน้องคนเจ็บนิดนึง เขาอาจจะฟอกเยอะนิดนึง
การก่อติดอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลกยาวนานกว่า 4 วันทำให้เราได้มองเห็นความหลากหลายในการช่วยเหลือชาวบ้าน ที่สำคัญอาสาสมัครกู้ภัยส่วนใหญ่ คือกลุ่มเยาวชนที่ล้วนเป็นอนาคตของชาติ และบางคนเรียนจบจากต่างประเทศ บางคนเป็นชาวต่างชาติที่หลงรักความเป็นจิตอาสาในประเทศไทย บางคนเป็นพยาบาลแต่ยังมีใจรักออกมาช่วยเหลือสังคม นี่คือตัวตนของคนกู้ภัยที่นี่สมาคมกู้ภัยข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลก
พรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามการช่วยเหลือเหตุของทีมงานเกาะกู้ภัยนะคะ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเหตุบนท้องถนน เกิดขึ้นที่บริเวณถนนพิจิตรพิษณุโลกค่ะ และในงานนี้ทีมงานของเราก็มีการประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ให้เข้ามาช่วยเหลือด้วย ติดตามกันให้ได้นะคะ พร้อมกับส่งข้อคิดเห็นมาได้เพิ่มเติมที่นี่เลยค่ะแจ้งเจาะติด @gmail.com พร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ